ภายใน 24 ชั่วโมงนี้คุณจะเจอสิ่งดีๆอะไรบ้าง เรามาดูพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้คุณจะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาหาคุณบ้าง เป็นคลิปแรนดอมนะ3 ใบนะคุณจะเจอสิ่งดีๆอะไรบ้างที่เข้ามาคุณ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ คุณจะมีการเงินเข้ามา การเงินของคุณ คุณคิดถึงการเงินใช่ไหมเวลานี้10 เหรียญประสบการณ์ก่อนความคิดของคุณจะเป็นจริงคุณจะมีโชคลาภด้านการเงินอย่างแน่นอน10 เหรียญประสบการณ์ก่อนธาตุดินมีการเงินเข้ามาอย่างมากมายตามความคิด ของคุณ10 เหรียญประสบการณ์ก่อน คุณคิดถึงการเงินจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยจะเป็นจริงคุณจะมีการเฉลิมฉลองอย่างมากมายนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดจะสมหวังอย่างแน่นอนความคิดของคุณ ได้ดังใจที่คุณคิด คุณมีการพูดคุยเรื่องการเงินใช่ไหมคุณจะประสบความสำเร็จจากการเงินอย่างแน่นอนหน้าไพ่มีแต่การเงินหมดเลย นี่คือภายใน 24 ชั่วโมงคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆ